สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับ
ความคืบหน้าล่าสุดจากทาง เฟซบุ๊ก ของคุณวีระหลงสมบุญ ความมั่นใจขาดหายขอพระนำ เด็กๆเวลาอยากได้ของเล่น อยากกินขนมก็อ้อนแม่พ่อ ถ้าอยากไปดูอะไรที่รู้สึกกลัวจะจูงมือแม่ไปเป็นเพื่อนด้วย นึกถึงหมอปลาอุ๊บวิริยะ ไม่มีลุงกระแสตกจึงขอให้พระนำทาง โดยเลือกวันเวลาที่ลุงกับป้ามีนัดทำบุญสามวัด อยากขอคืนดีต่อหน้าก็อาย จึงขอคืนดีแบบอ้อมๆ แค่เห็นหลังคาบ้านลุง เห็นพญานาคให้อโหสิก็ยังดีฮิ เอาพระนำกับนิมนต์พระต่างกัน พระนำคือเอาพระไปเป็นเพื่อนเพื่อคุยธุระของตัวเองดังภาพ พระไม่สำคัญ จึงนั่งอยู่แนวหลัง ประเพณีไทยรับพระในบ้านของเรา พระควรนั่งบนผืนเสื่อเล็กๆได้เพราะที่แคบ โยมนั่งล้อมครึ่งวงกลมข้างหน้าพระมหาไพวัน คือให้พระเป็นประธาน แล้วคุยกันไปต่อหน้าพระตามมารยาทที่สมควร แต่เมื่อไม่ทำแบบนี้จึงเรียกพระนำทางแก้เขิน ไม่ใช่นิมนต์พระที่เที่ยวชมบ้านลุงป้า พญานาคกกอก เมื่อวานลุงพลมีนัดล่วงหน้าตามประสาคนดังที่สุดเกือบปีแล้ว ไปทำบุญสามวัด มีคนกล่าวหาว่าหนีไปแล้ว ที่จริงคนพูดแหละหนี จึงมาก่อนวันนัดเพราะกลัวเจอลุง จะได้แกล้งตีลุงฮิ วันต่อไป เอฟ ซี ลุงพลไม่ต้องวิตกว่าใครจะมาไม้ไหน ลุงพลป หก บริสุทธิ์ตั้งแต่ต้นจึงล้มลุงไม่ได้ มีแต่คนมีวิชามารช่วยเยอะแยะ กับเรื่องสร้างใหม่แค่แป้งฝุ่น สูดดมให้หอมชื่นใจ พร้อมอมยิ้มขอบคุณคนสาดแป้ง ที่มาช่วยให้ลุงดังไม่หยุด รอเวลาท่านรองนายกมาหาดีกว่านะลุง สวัสดีครับ วีระหลงสมบุญ ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีแฟนคลับมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่า ไม่คิดว่าเขาอยากคืนดีกับลุงนะคะ เขามาเพื่อหาเรื่องลุงมากกว่านะคะ ดูเขาไลฟ์สด ด่าน้องจักรีรับไม่ได้ค่ะ หมดศรัทธาจริงๆ หยาบคายไม่สมกับคนที่ชอบช่วยเหลือคนเลยค่ะ มนุษย์ทุกวันนี้ใจเสื่อมโทรมมาก ไม่กลัวบาปกรรมกันเลยจริงๆ ถัดมานะครับบอกว่า ปล่อยวาง มุ่งทำดีต่อไป มารมาผจญ มารไม่มีเกิด ถัดมานะครับบอกว่า งงนอผมชอบหมอปลามาก เมื่อตอนประกาศเอาโฉนดประกันลุงพลผ่านช่อง สามสิบสอง สามสิบสี่ โดยเชื่อลุงพลบริสุทธิ์เป็นดี และและต่อมาก็มีเจ๊อุ๊บวิริยะก็ตามมา และมาพีคมากนะตอนหมอลำจินตลาให้ร่วมแสดงที่เต่างอย แต่วันนี้งงๆอีกว่าหมอปลาเจ๊อุ๊บกลับมาอีกเวอร์ชั่นหนึ่ง โปรดพิจารณาการรับชม ความคืบหน้าล่าสุดจากทาง Facebook ของทนายสมเกียรติ โรจนวรกมล ได้โพสต์ข้อความนะครับ ดังนี้ แม้อากาศจะร้อนแรงแค่ไหน และแม้ลมพายุจะพัดแรงเพียงใด แต่ก็มิอาจทำลายกำแพงแห่งความรักความศรัทธาในการทำความดีและการทำรงไว้ซึ่งความเป็นธรรมได้ การนิ่งมิได้แปลว่าไม่สู้ การวางเฉยมิได้แปลว่ากลัว แต่ในความจริงแท้แล้ว การที่เราเองนั้นนิ่งและเฉยกับอะไรบางสิ่งบางอย่างบ้างนั้น ยังดีกว่าการทำตนให้ร้อนดั่งไฟเผาและโมโหดั่งพายุร้าย เพราะทั้งสองสิ่งล้วนแล้วแต่ย้อนกลับมาทำลายล้าง ผู้ที่รับอารมณ์เหล่านั้นเข้ามาสู่ตนเองทั้งสิ้น ปลอเวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวรและจงนิ่งเสียเถอะ ภายหลังนะครับที่โพสต์ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีแฟนคลับมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่าไม่ดิ้นไม่ร้อนรน คงสภาพจิตใจให้นิ่งสงบสติ คือผู้ที่เจริญแล้วนะโยม อากาศแปรปรวนนั่นคือธรรมชาติ แต่อารมณ์คนแปรปรวนคือเกิดจากชาติกำเนิด ถัดมานะครับบอกว่าจริงค่ะท่านทนาย ถัดมานะครับบอกว่าจริงค่ะท่าน หันหลังให้กับมาร แผ่เมตตาให้กับมารดีกว่าค่ะ ธรรมะย่อมชนะอธรรม ถัดมานะครับบอกว่าดีที่ลุงพลมีเพื่อนอย่างทนายสมเกียรติ และทนายรัชพลให้คำปรึกษา ถัดมานะครับบอกว่านิสัยพวกเขาน่ะ พูดยากเหมือนเราจะไปเข็นก้อนหินขึ้นภูเขา มันเข็นยากแสนเข็น เขาอยากจะทำชั่วปล่อยให้เขาทำไป แต่เราทำสิ่งดีๆ ก็จะได้กลับมาหาเรา ถ้า เอฟ ซี ทุกคนรักลุงพล ไม่ต้องไปต่อล้อต่อเถียงหรือว่า เขาหรอก เขาจะทำอะไรก็ปล่อยเขาไป โลกมายาของพวกเขาเราสู้เขาไม่ได้หรอก เพราะเราอยู่ในโลกแห่งพุทธศาสนา สอนไว้เราทำดี ถัดมานะครับบอกว่า ไปไปมามาคนนอกพื้นที่กลับกรอกเองซะงั้นน่ะ ดิ้นยิ่งกว่าคนในกกอกซะอีก ถัดมานะครับบอกว่า อยากขอบคุณทนายทุกๆท่านที่มีจิตใจที่เมตตา สงสารลุงพลคนกกอกที่มาช่วย ยามที่ลุงพลโดนพวกหมู่มารหมู่พานมารังควาน มารพวกนี้ผุดมาจากนรกขุมไหน ขอให้กลับไปขุมเดิมเร็ววัน ถัดมานะครับบอกว่า กกอกเดอะซีรีส์วันนี้ดึงตัวละครใหม่เข้ามาเป็นตัวประกอบ ลุงพลไปเข้าวัดทำบุญ อีกฝ่ายคิดว่าจะเหยียบลุงพลให้จมดิน อีกครั้ง คิดว่าความดังกับความมีชื่อเสียงจะทำร้ายคนให้จมดินได้ ถ้าแท้กับสันดานมันโผล่ให้เห็นตัวตนที่แท้จริงวันนี้นี่เอง สงสารลุงพลจับใจ คนจนถูกรังแกเพราะมีคนตั้งใจจงใจทำ ขอให้ผลบุญที่ลุงพลได้ทำหลุดพ้นบ่วงมารด้วยเถอะ
ความคืบหน้าล่าสุด บทความจากคุณวีระหลงสมบุญ ได้โพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก โดยมีข้อความดังนี้ครับ ยิ่งแกล้งตี ยิ่งดัง ของง้อคืนดี เดือนมกราคม ท่านสุวัฒน์จะจับลุง คนที่มาตีสนิท รีบถอย แถมขุดเรื่องเคยคุยกับลุงสองคนมาโจมตี เหมือนเด็กบางคนกระยิมใจฟ้องลุงอุตลุด คนช่วยไม่มี วีระเสี่ยงเขียน เครื่องจับเท็จ วิชาสอบสวน ชายคนหนึ่ง ก็ได้ผลแค่ข้ามคืน เพราะท่านสุวัฒน์เข้าใจ ส่วนนายพุทธเสนอพ่อแบมน้ำหวาน มาเป็นเงื่อนไขเวลา ที่หายของลุงพล ที่จริงพ่อแบมเห็นลุงพลช่วงเวลาที่น้องถูกอุ้ม กลับกลายเป็นผลดีต่อลุงพลด้วยซ้ำ พอผมโพสต์เวลาที่หาย แปด กุมภาพันธ์ นายพุทธหยุดพูดเรื่องเวลาทันที ถึงปัจจุบันต้องขอชมอมรินทร์ โดยนายพุทธเสนอติดตามเจาะทุกข่าวดีมาก แต่ทำกับลุงช่วงหลังไม่เหมาะเท่านั้นเอง มี เอฟ ซี ลุงพลมากดไลค์ขอเป็นเพื่อนมากมาย ผมจึงหาวิธีเข้ากลุ่ม แต่ทำไม่ค่อยเป็นฮิ ตอนเข้ามากลางเดือนมกราคม มีสมาชิก สามหมื่น กว่า ผมจึงลงหลายโพสต์ หนักๆ แก้หลายเรื่อง เพื่อน เอฟ ซี ต่างก็ดีใจและแชร์กระจาย ได้ผลดีเพราะทำให้ เอฟ ซี และคนทั่วไปรู้ช่องทาง แต่คดีลุงไม่ผิดอย่างไร รวมทั้งรัฐบาลตื่นตัว ผมเขียนท่านนายกไล่ลงมาไม่มีใครกล้าสั่งทุบพญานาค เพราะกลัวจะเป็นพญามารตัวที่สาม ในการข้างหน้า วันนี้ปลุกคนเข้ามาเป็น เอฟ ซี ลุงเพิ่มขึ้นมาอีก หนึ่งแสนหกหมื่น คน ตอนนี้อุ๊บวิริยะ หมอปลาและคนอื่นๆ เริ่มรู้ตัวว่าควรกลับมาเป็นมิตรกับลุง ที่ไม่ผิด ต่างหาทางกลับมาถึงเวลาลุงพล ต้องใจกว้าง ยิ้มรับทุกคน อย่าถือสาคนใหม่ๆ ที่ทำให้มัวหมอง เพราะเวลาจะทำให้ฝุ่นควันจางหายไปเอง ใกล้เป็นคนในตำนาน อย่างหงุดหงิดกับคนโถมทับ แกล้งสร้างเรื่องไม่ดีให้อภัยให้ทานไปดีที่สุด สวัสดีครับ วีระหลงสมบุญ ลองมาฟังความคิดเห็นบางส่วนจากแฟนคลับนะครับ คนแรกบอกว่าใช่ค่ะ อยากให้ทุกคนรักกัน ฉันพี่น้องดีกว่าเงินทองไปไหนๆ ฮักกันไว้ดีกว่าชังกันเนื้อจ้า ถัดมานะครับบอกว่า ใจลุงพลกับป้าเปิดรับทุกคนนะคะ เท่าที่ติดตามมา แต่บางคนบางกลุ่ม บางพวก ไม่ได้มีความจริงใจให้ลุง ที่ผ่านมาเขาทำกับลุงสาหัส แล้วมันก็สอนให้ลุงเข้มแข็งขึ้น ระวังตัวมากขึ้นค่ะ หากลุงกลับมาคบกับกลุ่ม ที่เป็นผู้มีพระคุณอีก รับรองชีวิตลุงจะมีแต่ความยุ่งยากตามมาอีกแน่นอน